ในพี่บอกหนูว่าพี่อยากเรียนคอร์สเสริมทักษะการขายไง หนูก็อุตส่าห์เอาเงินเดือนหนูตั้ง3 เดือน เพื่อไปซื้อคอร์สที่ดีที่สุดให้กับพี่ แต่พี่กลับหนีไปกินเหล้ากับเพื่อนแบบนี้เนี่ยนะ
เฮ้ย มันจะทำไมวะ ก็พี่เครียดไปกินเหล้าคลายความเครียดแค่เนี้ยมันจะอะไรก็ได้กันหนาวะเฮ้ย
นี่พี่ช่วยทำอะไรสักอย่างก็ได้ เพื่อชีวิตคู่ของเราบ้างได้ไหมอะ
พอแล้วนะตั๊กนี่อย่าคิดว่าผัวเป็นภาระสิให้คิดว่าเขาเป็นลูกเดี๋ยวพอเขาเป็นพ่อคนน่ะเขาก็จะมีความรับผิดชอบเองนั่นแหละ ตั๊กอะรีบมีลูกไวๆนะ
ทำไมทุกครั้งที่มีปัญหากัน ชอบเอาเหตุผลมีลูกมาอ้างตลอดเลย ทำเหมือนทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการมีลูก
โอ้ยโอ้โห
พี่บอส นี่พี่เมาอีกแล้วเหรอ ถ้าพี่ว่างมากพี่ก็ไปหางานทำสิมัวแต่เมาอยู่แบบนี้เมื่อไหร่ชีวิตเราจะดีขึ้นสักทีอะ
โอ้ยทำไมวะรังเกียจเหรอไม่โอเคแต่งงานพี่ทำไมอะ
พี่บอส
อะไรวะเฮ้ย
โอ้ยตั๊กจะไปเถียงกับคนเมาแบบนี้ทำไมล่ะลูก
แม่ แต่ว่าเดือนนี้พี่บอสเขาเมาแบบนี้ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งแล้วนะ
บอสอะเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เขาก็รักสนุกไปแบบนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนี่เดี๋ยวพอเขาเป็นพ่อคนนะเขาก็มีความรับผิดชอบเองนั่นแหละตั๊กมีลูกไวๆนะลูกนะ
แต่ก่อนแต่งก็บอกว่า หลังแต่งเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
เฮ้ยนี่ตั๊กค่อยๆคุยกันก็ได้เอะอะไรก็จะเลิกกันอย่างเดียวเลยนะ
ที่พี่ดื่มเมาเนี่ยก็เพื่องานแล้วก็เอาใจลูกค้าแค่นั้นแหละ
เพื่องานงั้นเหรอ แล้วงานแบบไหนกันนะที่ต้องไปนั่งคุยกันในผับ มีสาวๆมานั่งดิ้งเต็มเลย แถมยังมีแฟนเก่าพี่อีกด้วย
นี่ หนูแอบสะกดรอยตามพี่เหรอ
ก็เพื่อนพี่เป็นคนลงรูปเองอะคงลืมไปมั้งว่ามีหนูเป็นเพื่อนอยู่ในเฟซด้วย
คือพี่ก็ไม่รู้เรื่องเขามาเองอ่ะจะให้พี่ทำยังไงพี่ไม่ได้ขอซะหน่อย
โอ้ยเรื่องแฟนเก่าบอสน่ะเขาคงเห็นว่าบอสเนี่ยยังไม่แต่งงานก็เลยคิดว่าน่าจะยังมีโอกาสมั้ง นี่หนูก็เห็นอยู่พี่บอสน่ะเขาทั้งหล่อทั้งเท่สาวๆนี่หลงกันเป็นแถวเลยบอสเขาไม่ผิดนะ ผู้ชายน่ะก็รักสนุกเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวพอแต่งงานเนี่ยก็ดีขึ้นเองนะลูก
แต่พอแต่งงานแล้ว ฉันถึงได้รู้ว่า
พี่บอส เดี๋ยวตอนเราย้ายออกไปอ่ะ เราซื้อเครื่องซักผ้าไปด้วยดีไหม
ทำไมอ่ะ อยู่กับแม่ก็ดีแล้วนี่ จะไปเพื่อ
ใช่อยู่กับแม่ก็ดีแล้วไม่ต้องเกรงใจแม่หรอกตอนหนูสองคนมีลูกนะแม่จะได้ช่วยเลี้ยงหลานไงถึงตอนนั้นน่ะลูกก็จะได้รู้ว่าถ้ามีแม่อยู่ด้วยเนี่ยมันดีแค่ไหนเอาไว้หลานโตก่อนเนาะแล้วค่อยย้ายออกไปนะ
ทำไมสัญญาที่ให้ไว้ก่อนแต่งงาน ถึงมีหนูคนเดียวที่จำได้ นัตตี้ ฉันต้องยินดีสำหรับบ้านใหม่ของแกด้วยนะ
อืมตักแล้วบ้านที่แกบอกดูไว้เลือกได้ยังอ่ะ
เออ
อ๋อ ช่วงนี้เศรษฐกิจโลกมันอยู่ในช่วงขาลงไงเดี๋ยวสักหน่อยราคาบ้านเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆ ก็เลยอยู่บ้านแม่ไปก่อนนะเดี๋ยวเก็บเงินได้หน่อยเดี๋ยวจัดให้หลังใหญ่ๆนะ
ใช่ นัตตี้ ผ้าม่านแกสีสวยดีเนาะ
อ๋อแกชอบเหรอเอาเบอร์ช่างไว้ไหมเวลาแกทำบ้านเสร็จแล้วจะได้เรียกช่างไปติดไงช่างคนนี้ทำงานดีแล้วใจดีมากเลยนะแก
พี่บอส ผ้าม่านที่บ้านเราอ่ะจะเอาสีอะไรดี
เดี๋ยวคุยหลังแต่งงานก็ได้
กินตา
ไหนบอกว่าหลังแต่งงานจะดีขึ้นไง แต่พี่ไม่เปลี่ยนเลยนะ ไม่ใช่ดีไม่เปลี่ยน แต่เลวไม่เปลี่ยนอะ
ผู้หญิงนี่เป็นอะไรกันไปหมดนะชอบเอาเรื่องเก่ามาพูดอยู่เรื่อยเลยเนี่ยรู้ปะนี่บ่นเก่งกว่าแม่พี่อีกนะ
ตักปล่อยวางมั่งก็ได้เรื่องผู้ชายอ่ะอย่าคุมเข้มนักเลย
หนูขี้บ่นเหรอ หนูคุมเข้มงั้นเหรอ แล้วไอ้เรื่องที่อยากเรียนเสริมทักษะอะไรนั่นน่ะ พี่ก็เป็นคนพูดเองนี่ว่าพี่อยากจะเรียน พี่บอส ทำไมวันนี้พี่เลิกงานเร็วจังอะ
คือพี่ลาออกแล้วอะ
ฮะ เพิ่งผ่านไปแค่5 เดือน พี่เปลี่ยนที่ทำงานไป6 ที่แล้วนะ
ก็มันได้เงินเดือนน้อยแถมงานก็หนักให้พี่ทำไงอะ
แต่เรากำลังจะแต่งงานกันแล้ว พี่ควรมีงานทำที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้วนะพี่
โอ้ยไองานพวกนั้นน่ะทำไปก็ไม่รวยหรอกทิ้งไปก็ไม่ต้องไปเสียดายนี่แม่ว่านะให้บอสเนี่ยเขาไปซื้อพวกคอร์สออนไลน์ค้าขายอ่ะมีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลย
แม่คะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะรวยได้แบบนั้นน่ะ
โอ้ยนี่ตั๊กบอสเขาฉลาดจะตายเรียนรู้ก็ไวแต่ว่าช่วงเนี้ยเขาติดเล่นไปหน่อยน่ะก็เลยไม่มั่นคงกับชีวิต รีบแต่งงานสิเพราะแต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็ได้ใจนิ่งๆเนี่ยเรียนรู้อะไรก็ซึมซับได้เร็วเชื่อแม่เดี๋ยวแม่คุมเองลูก
ก็ได้ค่ะแม่ หนูไม่ได้บังคับให้พี่ไปเรียนซะหน่อย แล้วพี่ไปเรียนมาตั้งนานแล้วอ่ะ พี่ควรจะมีผลงานอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง
ตักไอ้เรื่องเรียนค้าขายนะมันก็ต้องใจเย็นๆนะมันก็ต้องมีเก็บชั่วโมงบินกันบ้าง
แม่ นี่แค่นี้มันยังไม่พออีกเหรอ แม่จะให้บินไปไหนอีกอ่ะ
ถ้างั้นแกก็รีบมีลูก ให้แม่อุ้มสิ
พอทีเถอะแม่ แต่ก่อนแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแต่งงานก็ดีขึ้น พอแต่งงานเสร็จ แม่บอกว่าเดี๋ยวมีลูกก็ดีขึ้น แล้วอีกหน่อยอะแม่ก็คงจะบอกว่าเดี๋ยวลูกโตก็ดีขึ้นสินะ แต่ว่าตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว ว่าไอ้คนที่มันไร้ความรับผิดชอบแบบเนี้ย มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการมีลูกหรือว่าแต่งงานได้หรอก
เพื่อใครอีกคน
เราหย่ากันเถอะ
เออตักตักใจเย็นๆสิเรื่องแค่นี้เองอะนะไม่ถึงกับหย่าหรอกนะนะ
ไม่ต้องไปสนใจมัน อยากหย่าก็หย่าไปดิ อยากรู้เหมือนกันสภาพอย่างมึงจะมีใครเอาทำเมียป่ะ
ไม่มีใครเอาก็แค่อยู่คนเดียว เป็นโสดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่รักผิดคนต่างหาก ที่น่ากลัว และที่น่ากลัวกว่ารักผิดคนอะ รู้ว่าผิดแต่ก็ยังรัก ยังทน ไม่ยอมปล่อย สุดท้ายเป็นไงอะ ก็ต้องกลับมานั่งเลียแผลตัวเอง
แม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย